ขอบคุณค่ะ
เอาคือเฝ้าไปแถะ
ขอบคุณพี่น้อง
ทำไมมีแต่ทุกคนรีบลงเวทีอ่ะ
ทุกรายทุกดวง นะครับขอบคุณทีมงานยี่สมายนะครับผมนี่ไทยตอนสด
พี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศนะครับเต้ยลา แล้วแล้วใหม่ๆสดๆ
ขอบคุณทีมงานสีท็อปนะครับช่างมวลจากสีท็อปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ
พระเอกโลโก้เจ้าของผลงานเพลงใจช่ำทำผาเสาะนะครับ
อ่า อ่าไลฟ์ที่สนามพ่อไก่ด้วยนะครับผมแสงสีเสียงเนาะ
นาน สวัสดีครับพี่น้อง เต้ยลาเสร็จแล้วตอนนี้หกโมง
นะครับผม และก็ขอบคุณพี่น้องนะครับพี่น้องชาวบ้าน
หกโมงกว่า บรรยากาศพี่น้อง
แก่นคูนพี่น้องชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้มาให้กำลังใจมาลำเป็นลำเพลินนะครับถือว่ามีลูกหลานมาฝากเป็นลูกเป็นหลานเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยพระเอกนางเอกหลากหลาย น้องนี่ยังนี่ น้องไพลินเหรอ น้องเพลงเพลนหนอ
นะครับเป็นครั้งแรกถือว่ามายามพี่ยามน้องทางอำเภอน้ำพองนะครับเอามีงานหนาฟ้าไหมนะครับลูกหลานถือว่านะครับหวังว่าโอกาสหนาฟ้าไม่จะได้มารับใส่พี่รับใส่น้อง
พระเอกเล็กธนกิจคือเฝ้าแท้ ไปไหนอ่ะ กลับบ้านแล้วเหรอบ้านอยู่ไหนอ่ะ บ้านอยู่ไหน
นะครับขอบคุณพี่ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายนะครับผมขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับนอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบ่งเงินไปให้ได้
ปาด
แก้วมณีโชคนะครับ
พี่น้องพระเอกเฮาหมันแท้ปังแท้
ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกับคำขึ้นนี้ลูกหลานขอกล่าวคำว่า
พระเอกเล็กธนกิจพระเอกเบล
สวัสดีครั
ปุระมิตรผู้หมันหมันปุระพระเอกโลโก้
บสวัสดีครับ มาพี่น้อง
ปาดสะอื่นสะอ่อนนะครับพี่น้อง ว้าวมีเซอร์ไพรส์ด้วยอ้าว สร้างสรรค์ดนตรี โดยอาจารย์นักดนตรีเพชรลำเพลินแบรนด์
แบบฉบับเลิศพี่น้อง ส่งไทยส่งทางเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยทุกท่านครับ คณะท่านเจ้าภาพที่ลืมไม่ได้อีกครั้งเช่นเคยครับมีแหง หลายๆด้วยครับส่งไทยส่งทางเดินทางกลับบ้านมีความสุขและปลอดภัยทุกท่านครับ
ไป พี่น้อง เป็นบรรยากาศนะครับการเต้ยล่า เต้ยลาเสร็จนะครับพี่น้องเขาต้องเฝ้าลอกคาบก่อนตะเว้นสิขึ้น ศิลปิน ทีมงานนะครับทุกๆแผนกทุกๆตำแหน่งก็จะเริ่มเก็บของของตัวเองแล้วนะครับ อุ้ยมิตรภูหมานหมานอยู่ดอกพี่น้อง เศร้าแล้วเศร้าแล้ว เออ นะครับบรรยากาศ ทายอย่างน้อ โอ้คือหมานแท้
อันไหนก็ครับ
คือหมานแท้พี่
สวัสดีครับ บ่ได้หมานครับ เอาเงินไปใช้หนี้
<laughs>
ได้ซ้ำนี่หนี้เป็นแสน
แต่
สวัสดีพี่น้อง
ผู้ใดนี่ มาใหม่ติละ
แม่นครับมาใหม่
เอาไม่จะปีแล้ว
แต่
หัวแต่มามื้อนี้มื้อแรกครับ
โอ้ข้องแมนบ่เห็นหน้าจักเทีย
ใช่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 
ซื้อหยังล่ะล่ะ
เฟซต้องไม่ค่อยขึ้นฉากต่อ
ใช่ ชื่อเฟียสครับ
โอ้น้องเฟซมาใหม่มื้อนี้
แม่นแล้วครับพี่น้อง อิหยังล่ะ ใช่ถ้านี่
บรรยากาศ <laughs> เว้านัวหัวมวนเว้าเล่นเว้าหัวกัน นะครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีผู้น่ะกำลังเก็บแล้ว อ่าอาจารย์ทีมจอทีมไฟทีมคอนวอย นะครับตอนนี้ กำลัง ทยอย เก็บทุกตำแหน่งนะครับวันพรุ่งนี้เราก็ไม่มีงาน นะพี่น้องก็ถือว่าพักแรมอีก
ว่าต้องเห็นแบบไกลขนาดนั้นเอาแบบเห็นแต่ตัวก็ได้
นะครับอีก เกือบอาทิตย์พุ่นละ
แต่ตัวกับเวทีเล็กๆเวทีหน่อยๆบ่ต้อง
นะครับพี่น้อง เก็บของแล้วก็กลับบ้านกันแก้วนามา ทายเนี่ยก้อนเขาเต้นแป๊บหนึ่ง
สิแวบเลยเด้ค่ะวันนี้สิเก็บของ
อ่า มานบ่ อ่าคืองามแท้
หางามบ่ค่ะ ดังเป็นดังค่ะ
อ่าผู้ใดก็ต้านบ่ได้
แม่นค่ะไผก็ต้านบ่ได้
อ่า
หน้าเงาดังเงาดังฉ่ำอะไรเอ่ยไฮลงไฮไลต์
<laughs> เออโอเคครับ
บ่คมให้ลูกไป
เออเป็นแก้วหน้ามาที่สวยมาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแก้วน้ำมา
อีหยังบัดเนี่ย
เอาเห็นความจริงก่อน
อีหยังอ่ะ
สุดท้ายรูปเห็นความจริง
อีหยัง
ฮะ
แบบใด
เฟส
อีหยังเห็นหยังเอาแม่นหยังบัดนี่เอาคือ
เอาพอเดี๋ยวเมื่อบ้าน
เอาคือเอาไก่ย่างเจ้าคือยังสั่น
พอเดี๋ยวเมื่อผ่าน
เจ้าคือกลุ่มเอาเขายังสั่น
เอา
เอา
อุดร
นั่นเขาก็เป็นห่วงอยู่เขาถาม
ว่าผมสิกลับบ้านนำ
บอกอยู่เขาอยากอาศัย
โอ้ยแต่เราผู้เดียวก็เต็มรถแล้วล่ะ
เอาอย่ามาเอา
เยอะบ่ไปงั้นเศร้าได้อีกบ่
ไปบ่ได้ไปก็อย่ามาถาม
<laughs> ป้าดังเรายิ่งแต่
จะเป็นนั่นรับงานหน่อยเนาะ
ดังเรายิ่งตี
เจ้าจะรับงานหล่ะรับบวงสรวงอีกบ่
บอคอยรับก่อนก็เสียว
ประกาศเด้อค่ะพี่น้องค่ะหาเจ้าภาพรำบวงสรวงว่าจะเป็นอยู่คำชะโนดว่าจะเป็นอยู่วัดหลวงปู่ศิลาว่าจะเป็นเตาง่อยกับไป
คำชะโนดเออ เตาง่อยกับไป เขามีเซตทีมแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ ร้องเต้นลำ
ได้เบิร์ดสุดเพชรหมอลำก็มีเป็นหมอลำหมู่
แมน ใช่ใช่เป็นชุดแบบเพื่อนบ้านแบบนี้
ราคากันเอง
มีเบอร์ทุกอย่าง
เริ่มต้นที่สองหมื่น
เริ่มต้นที่สี่ห้าพันเท่านั้นแหละเอา
<laughs> บ่เล่นไปสั่นละ
บวกค่าน้ำมันรถต่างหาก
เออมัน
เอาไปเบิดพร้อม
ไม่เอา
พี่สวยบ่พะนะ เบิ่งดูพี่สวยบ่พะนะ
ไปแต่กัดเร็วๆนางเอกหายาฟาวมีคนอยากปะทากับเจ้า
มา เจ้าถามเขาบ้านไหนก่อนนะมาหัน
เป็นอย่างเนี้ยมีแต่คนอยากเว้านำสงสัย
นี่
เจ้าถามเขาอย่างไรก่อนหัน
มันเป็นสัญญาณว่าเฮากำลังสิดัง
ที่สุด
ใช่ใช่เจ้าถามเขาว่าอย่างไรวะหัน พี่สวยไหมวะเต้
ค่ะ
เจ้าถามข่อยเนี่ย
บอค่ะถามน้องเฟซผู้เดียวว่าน้องเฟซเป็นเด็กที่ไร้เดียงสาตอบความจริงค่ะ ถ้าเป็นผู้เฒ่านี่สิตัวค่ะ
เขาตอบว่าไงบ้างบ้าง
น้องเป็นเด็กน้องก็ตอบว่าสวย
เอาคือหัว
แม่เจ้าก็สวยอีหลีเพราะการเจ้าอันนี่ออกปุ๊บจะสวยเลย
ล่างหน้าออกเตะ
แมน
บอกบอกค่ะ
แมนพ่อหน้าจีเจ้าสวยไง
แม่นบอกค่ะ
แต่พ่อเจ้าเขาถึงบทบาทคักเจ้าเห็นเลิศ
ขอบคุณค่ะ
เราเห็นเลิศเด้แล้วเขาถึงบทบาท
ขอบคุณค่ะ
แมนค่อยเข้าบ่
เราเขาถึง
บ่หูจักคืออหยังค่ะหนูบ่หูจัก
เออเราเขาถึงบทบาทคักอ่าแม่เขาบอกความจริงแน่ให้แม่เขาว่ามื่อนี้ใส่สบายแค่ว่าข้อมือติมันนี่ไม่ได้ใส่ครอบเตะ
เมื่อกี้คือความจริงนะ ค่ะ บ่ค่ะมื้อนี้บ่ได้ใส่กรอบค่ะมื้อนี้ใส่ของจริง
นี่เห็นว่านี่ของกอบเบิ่งง่ายๆนี่
อืม
มองของ
นี่
พิมพ์
กรอบค่ะพี่น้อง
ของกอบ
พิมพ์ไลน์
มองของกรอบค่ะมื้อนี้เขาใส่ของจริงกัน
บ่เมื่อนั้นมือบาทุ่มนั่นคนเราลงหานมาคนว่าอุ้ยแพรวากอบข่อยวางสิแล้วเราไปเปลี่ยนเลยแล้วแบบแพรวาทอมือ
เออ
แม่นค่ะ
เออ
มาเลย
บ่ได้ค่ะบ่ได้
สิ่งกับเปลี่ยนไล่
แม่นค่ะอุ๊ยเอ้ยลายเก่าค่ะบ่มีเงินซื้อหลายพื้นปานนั้นค่ะ
เอาเตี๋ย แล้วแบบแพรว่า
<laughs> มันไม่ใช่ถูกๆนะของแทนอ
ผืนไหมมาเลย แบบมาเบิ่งแน่แบบมาเบิ่งแน่
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ใส่หัวด้วย
โอ้ยยากเขาหลาย
สิรักสิรัก
อืมสิบ่ได้ค่ะบ่เฮาเก็บไว้ในกูแล้ว มันเป็นสมบัติ
เออ
แล้วถ้าเบิ่งงานหนาเขาจะเป็นจีเอาอยู่อุ้ยแม่ว่าอุ้ยไม่ใช่ไหมนี่สิว่าสิแล้วดิหาแพรว่าไหมแล้วไปเดี๋ยวรอบหน้า
เออ ให้
อุ้ยเจ้าของปลอมมาใส่ค่ะ
เอา
เออให้เขาไปถอดสูทถอดไปกวนเขาหลาย
ถ้าใครไม่ได้ถอดอยู่เขาถอดพร้อมกันเนาะ
เอา <laughs>
คุณเสียสั่งไปน้ำแดง
ไปเสียเอาเองเร็วๆ
ขอทางพนค่ะ
ถ้าสีน้ำแดงได้ไป
ได้แล้วแต่ว่าต้องให้
โอ้ยอยากกินลายน้ำแดงค่ะมาสีอ้วน
ไว
ไปเจอพระเสทอพอดีเอาน้ำแดง
เป็นอย่างคืออยากไปเบ้าไปอย่างเขาเขาแท้
เอาเขาเอิ้นว่า
ก็กระแสเขาติ
ก็กระแสนางเอกให้นางเอกให้ดังเค้กหักเด้
เต้
เราลองเพลงอีหยังก่อน เอ่อ
เชฟบะ ชอบมา
บอแมน อืม เออเดี๋ยวคิดออกก่อนจะบอกเออมาถ่ายคลิปไหม
ไม่มีประโยชน์ไปย่างข้างนอก ไปบายบายนะ
ไม่ไปอะไร
ฮะ ไปเก็บของก่อน
กลับด้วยกันไง
ใช่ไปเก็บของก่อน
แต่ว่าจะเอาของขึ้นรถโลกฝากของไปน้ำรถมันจะเอาของจะกลับน้ำหนองเฟสว่าขอจิบขี้ออกมาใต้มาบาน
ไม่ถ้ากลับคันไหนก็ของไปคันนั้นเลยไม่ต้องฝากคันนู้น
no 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 no
คันนี้กันได้เลยดีโดนันดี
no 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 อย่างงี้ไหมดิ no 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 no
เอาปิดคลิปไปคอยได้คอยว่าเป็นเลย
ไอพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเพจต่อโศกหมอหมอลำต่อโชค Official
เนี่ย
แล้วก็ ช่องไก่ย่างช้างน้อย
แมนตอนนี้
พี่น้องคะ
ได้เงินเดือน YouTube ร้อยล้านบาทแล้ว
ป้า
ร้อยแสนล้านหมื่น
สอนแล้ว สอนแล้วไอทีหลาแล้วว่าแล้วเสี่ยวเห็นแล้วเพื่อไปปิดวิกอยู่
อันพี่น้องเห็นข่อยทายมัมมัมทายคลิปทายอย่างนี่ คือผู้ใดสิว่าเขาเป็นบ้ากะสร้าง
แมน
เราทำเนี่ยเราได้ตังค์
แมนบ้าว่าเขาอยู่ที่ใจ
แมน ใช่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 
เจ้าบ้าอีหลีล่ะความหมาย
หักคือเก่าพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต่อโชคเด้ออย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องนะครับผม
แมนค่ะ แมนค่ะ ไม่อยากพลาดการเคลื่อนไหวกดกระดิ่งเด้อพี่น้องกดกระดิ่งไว้เลยแจ้งเตือน
ถือว่า งูแต่
เจ้าเตรียมตัวพระเอกเจ้าโชว์จะลงเพลงซึ่งเอ่อ
cover
cover เพลงน้องอุ๋งอิง
cover เพลงน้องอุ๋งอิงสาวซ้ำหน่อยค่อยหัก
เพลง เจ้าของเจ้าเป็นยัง
เวอร์ชันต่อโชคบ่าวซ้ำหน่อยค่อยหัก
เอาอันนิดนึงนะ
ยังอ่อนความหักหลายๆเป็นบ่าวขึ้นไหมเจ็บบ่ทันมีหอยบ่มีละคนอุ้ม
พ่อ เอายาวหลายพ่อ
แล้วก็พรปูศิลาก็มีต่อต่อไป
พ่อดูซะอีก
พรปูศิลาอันนี้ลองบ่ทันใด
เออเดี๋ยวก็ได้
โอเคครับขอบคุณป้าไก่ย่าง
พี่น้องฝากติดตามเด้อค่ะ
ครับผมป้าจะมาเก่า